สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของมาเหมียวด้วยจ้าวันนี้เหมียวมาเที่ยวเหมียวมาเที่ยวทริปเบ Trübsee นะทุกคน Trübsee Trübsee อยู่ใกล้ๆเมือง ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยจ้ะ อยู่ใกล้ๆเมือง ติลิส สวิตเซอร์แลนด์นะทุกคน เสียงอะไร ค่าตั๋วขึ้น ค่าตั๋วกระเช้าขึ้นมา สามสิบแปด ฟรังก์นะทุกคน มากับเพื่อนอีกสี่คน แล้วก็มีทะเลสาบ นี่จ้ะ วันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่เก้า พฤศจิกา มาเที่ยว บรรยากาศหนาวมาก หนาวแต่ก็ทนได้อยู่ ทนได้ทุกคนดูวิว สวยเนาะ ทุกคน สวยมาก ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็แค่มาเดินเล่นเนาะ เขาทำอะไรของเขาน่ะ ทำไมเขาไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ทำไมเขาไม่ใส่กางเกง
เอาจริงเอาไม่
พูดผิด
เอาจริงๆอ่ะถ้าถ้าเกิดเราสู้ไหวอ่ะจริงๆอ่ะเขาให้ถอดหมดเลยนะมันมีพวกที่ใส่บิกินี่เขามีกรุ๊ปเขาอ่ะใส่บิกินี่แล้วเดินเขาอ่ะ
ไม่ พวกที่แอบ
จริงเหรอ
อืมก็คือเหมือนเหมือน
พวกที่แช่น้ำแข็งไง
เหมือนที่เขาเหมือนเขาให้เหมือนแช่น้ำแข็งนั่นแหละพี่
เหมือน
อื
ลักษณะคล้ายๆแช่น้ำเย็นอ่ะ
เขาทำให้ไอเซลล์หดตัวใช่ไหมไอ้กล้ามเนื้อมันหดตัว
ม
แต่ว่ามันไม่ได้ทำแบบหลอแบบว่า
ต้องทำประจ
แบบว่านานๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่เขาเดิน
จริงๆอ่ะ ถ้าคนยังไม่ชินมากเขาบอกทำเดือนละครั้งก็พอ
ใช่
ำให้เซลล์มันหดตัวแล้วก็ยืดตัวเขาบอกว่าผิวมันจะกระชับเด็ก
เดี๋ยวจะเริ่มใหม่อีกเนี่ยไม่ได้ทำตั้งนานแล้วเนี่ย
ภูมิต้านทาน
สู้ไม่ไหววะพี่เหมียวสู้ไม่ไหวจริง
เอ้ย แค่อาบน้ำ
มันไม่มีเวลาจริงๆพี่เดือนเดือนนี้พี่ไม่มีเวลาเลยนะเดือนที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
อืมทำแต่งาน
แค่อาบน้ำมันจะตายแล้ว
แล้วพอมันถึงบ้านมันก็เหนื่อยแล้วไง
อืมอืม
อืมมันเหนื่อยอะ
สู้ไม่ไหวว่ะ อยากจะสู้เหมือนกันนะแต่ ทำใจไม่ได้
มันรู้สึกดีมากเลยนะมันมันมันสูบฉีดมาก
ใช่ไหม
อืม ร่างกายมันสูบฉีดเลือดมันสูบฉีดมาก
ไม่อยาก ไปซาวน่าแล้วลงอันนั้นอ่ะอันนั้นโอเคนะพี่แต่พอมา
อันนั้นนะพี่ทำตลอดอยู่แล้วพี่ทำทุกปีเวลาพี่ไปเวลาพี่ไปเอ่อ
แช่อย่างเดียว
อะไรนะ ไปอาบน้ำแร่
อ่า
ไปที่ระบัง
ไปแช่น้ำอ่ะนะ
ระบังโชย ได้ทำตลอดอย่างนั้นอ่ะ
จะไปหรือเปล่าเธอ
ไปไหน
ถ้าเขาจะไปแช่น้ำร้อนอ่ะทันไปเปล่า
เออ
ทำไมอ่ะ
แค่น้ำร้อนนะ
อืม
แค่น้ำร้อนโอเค
แช่น้ำร้อน
บรรยากาศดีมากทุกคน
ถ้าน้ำเย็นไม่เอานะขอบายรู้ว่าน้องสุขภาพดี
แล้วรีบ รีบสายหัวด้วย
แต่ก็ไม่เอามานั่งกิน
เขาบอกว่าแช่น้ำร้อน
นี่จ้ะ
น้ำร้อนมากเลย
ยอดมาก
คุยกับเด็กใช่ไหมคิดว่าเขาคิดว่าเพื่อนตัวเองเหรอคะ
วิวนี้ก็สวยนะ
เอาบรรยากาศมาให้ดูนะจ๊ะไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนะทุกคน
ป่านั่งอะไร
พี่ไปนั่งแล้วพี่เคยไปนั่ง
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
แต่มันก็ประมาณนี้ไม่สูงเท่าไหร่หรอก
สวิส เดือนหน้าก็เข้าเอ่อ winter แล้ว
แต่ตอนที่ที่นั่งอย่างนั้นหน้าหนาวเอ้ยหน้าร้อนอยู่ ตั้งลมแต่ว่า
สไลเดอร์ดีไหมเนี่ย คือคือเออเป็นไงโชว์อยู่เลย
ไปไปโชว์สักหน่อยสิ
เนาะไปนั่งชิงช้าแล้วเดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอได้ไหม
ไม่ไปโหนโหนไอ้นั่นเลยไป
ฮะ
ไป
นั่งชิงช้าแล้วแล้วอันนี้ได้ไหมอ่ะถ่ายวิดีโอจากข้างหลังอ่ะ
ฮะ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอไอตัวนี้
เขาไปในนี่ไหม
เดี๋ยวนะ นี่ไงเดี๋ยวหนูจะขึ้นไป
อ่ะ ไปสิ
อันไหน ไม่รู้
<laughs> อ่ะ
ได้เหรอ จัดไปสไลเดอร์เอ้ยน่าสนุกไหม
เล่นสนุกอันเนี้ยมา เดี๋ยวสลับกัน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว
อ่านึกว่าจะยืน
อุ้ยมันยืนไม่ได้
ยืนได้
มามา
โอ้ยเตี้ยเลย
วันนี้มา
มาพี่พี่
มา มาเป็นย้อนวัยย้อนวัย วันนี้มาย้อนวัยทุกคน โอ้ย น้ำแข็ง หิมะเข้ารองเท้าแล้วอะทุกคน หิมะเข้ารองเท้าคอยละ โอ้ย ไปพี่เก๋เออพี่ พี่ส้มพี่ส้ม
โดดเป็น
ไปเลย หนูว่าไม่ได้พี่ต้องนั่งอ่ะ จริง
เก๋ต้องมาช่วยจับแล้วส้มจะยืน
อ๋อ
เคยเคยเก๋ช่วยครั้งหนึ่งละ
<laughs> สนุกนะ
สนุกสนุก
<laughs>
แล้วสมัยลูกสาวลูกสาวเป็นเด็กๆนี่ชอบมากเลย
เก๋
ชิงช้าก็น่าเล่นนั่นน่ะ เขาไม่เขาเรียกชิงช้าไหมอันนั้นน่ะ
ชิงช้าใช่ใช่
ชิงชิงช้าใช่ไหม หนูก็
เก๋ยืนป่ะ
<laughs> ลืมไปหมดละ
ไม่ได้เดี๋ยวติดเพื่อน
เอา ลง
นะนะ
ลูดลง
ฮึบ
ลง
<laughs>
โยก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 ถอยหลัง เออ เด้งมา เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดมาเมียวมา
คนไม่ค่อยเยอะอะวันเนี้ย
ยังไง
ไม่เป็นไร เออ
พอละ
คนไม่ค่อยเยอะอะวันเนี้ยเนาะ
พอละฮะ
คนมันไม่ค่อยเยอะเนาะ
โหก็หนาวคนมีใครมา
อืม ใช่อากาศมันหนาวแล้ว
มีแต่พวกเรานั่นแหละไปทำเวลาด้วยเรา
อืม
มีอะไรจะเล่นได้อีกเหรอ หนูหนูเนี่ยเออ
นี่แหละจ้ะทุกคน
เล่นไรสายเชือกก็
ฮู้ย
ไม่เอาพอละ
เดี๋ยวจะลงกระเช้าแล้วจ้ะทุกคน
เผื่อเขาปิดสามโมง
เดี๋ยวจะลงกระเช้าแล้วค่ะ
เราไม่มั่นใจ
รีบลง
เดี๋ยวลงไปดูลงกระเช้ากัน
ว่าเขา
อันนี้กระเช้าเอาไว้เล่นสกีนะทุกคน แต่ตอนนี้มันยังปิดอยู่เพราะว่า หิมะมันยังไม่มี เยอะยังไม่มีเยอะ
ไงน้ำไหลจากตรงนี้
อู้นี่ไง นี่
มุมนี้สวยมากเลย
สุดยอด เหมียวใส่กางเกงมาบ่ บ่ค่อยหนาปานใดเด้อจ้ะ ตอนแรกเหมียวนึกว่า ตอนที่บ่ทันขึ้นมาเหมียวนึกว่าเหมียวสิทนบ่ได้แหม แต่ว่าสรุปก็โอเคอยู่ ทะเลสาบ หนาวทนได้อยู่ทุกคน ขอแค่เรามีเสื้อกันลมดีๆนิดนึงแบบเนี้ย ก็โอเค เดี๋ยวจะลงกระเช้ากันละ พรุ่งนี้เหมียวก็ มื้ออื่นเหมียวสิเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเหล็กแล้วจ้ะทุกคน ค่ะ มา เที่ยวสักนิดนึง แล้วก็พัก พักร่างกายหนึ่งอาทิตย์ กะหวังว่าสิ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะทุกคนพรุ่งนี้ กะหวังว่าสิบ่มีปัญหาอิหยัง มันมันสวยมากเลยใช่ไหมทุกคนจ๋า งามมันวะทุกคนจ๋างามเนาะ หิมะเนี่ยรู้สึกว่า จะตกมาแล้วหลายมือเติบแล้วเด้นี่ เนี่ย น่าจะประมาณเป็น สามสี่วันหรือเปล่า แต่คิดว่าดูจาก ดูจากสภาพอากาศ ฟังเมื่อวานเมื่อก่อนสามสี่มื้อหันอาจสิอากาศดีจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คนบ่หลายปานใด นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดินทางจากบ้านเมียวมากับประมาณ สองชั่วโมง กว่าๆ นี่อะจ้ะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงอีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็จะเป็นลานสกีเป็นเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำ เป็นลานสกีให้ เขาเจ้าเล่น นักท่องเที่ยวเล่นแล้วก็ ข้างเทิงกับพวกสโนว์บอร์ดพวกสกีอันนี้ก็เล่นพวกเอ่อ เอ่อ la luge la luge ก็สิเป็นแบบอันที่เขาไหลเด็กน้อยไหลตุลุตุลุลงมากับอัน กับอันแนวนั่นไหม <laughs> บ่รู้ภาษาไทยเอิ้นอิหยัง ที่ภาษาฝรั่งเศสเรียก la luge นี่จ้ะ เห็นไหม ที่ขึ้นไปเล่นสกีข้างบนนู่นเห็นไหมมันจะขึ้นมีขึ้นไปนู่นเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดนู่นขึ้นไปนู่นน่ะ นู่นอีก ขึ้นไปถึงนู่นน่ะ เพื่อนสูงๆไปถึงยอดอันนั้นเลยจ้ะเห็นป่ะจ๊ะเพื่อนอะถึงไปถึงยอดตรงนู้นเลย เนี่ยมันมีกระเช้าไปอีกไม่รู้ว่าไปไปถึงไหน เห็นป่ะจ๊ะ มองเห็นกระเช้าป่ะจ๊ะทุกคน ไหนอะ นี่จะเห็นบ่ นั่นนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน ก็เริ่มมีคนขึ้นมาอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ คนขึ้นมาบ่ค่อยหลายปานใด สงสัยมันเขาเจ้าบ่เห็นแดดเนาะมื้อนี้เนาะ เขาเจ้าเลยบ่ค่อยขึ้นปานใด ชมบรรยากาศอีกทีนึงนะคะทุกคน อืม เด็กน่ารักน่ารัก <laughs> วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีสาระเอียงสักอย่างบ่ได้ไปเก็บเห็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ เอาวิวสวยๆมาเที่ยวกับหมู่อีกสี่คนมาให้เบิ่ง บ่มีอีหยังหลายจ้ะทุกคน <laughs> กะ เผื่อมีสักคนสองคนคิดถึงเราบ้าง <laughs> นะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะบรรยากาศ นั่นนะคะ ตรงนู้นจ้ะ โอ้ เห็นปะ เอ่อ ตรงลงกระเช้าลงไปตรงนั้นจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสองโมงสี่สิบห้า ค่ากระเช้าสามสิบแปดฟรังสำหรับ สำหรับคนที่ไม่มี เอ่อ ตั๋ว half fare นะจ๊ะ มันก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ แค่เดิน ย่างอ้อมมัน ย่างอ้อมทะเลสาบตุ้งพูไกลๆพุ่นแล้วก็อ้อมมาตรงบ้านน้อยๆหลังพูนนะจ๊ะ เห็นป่ะจ๊ะ เดี๋ยวแมวเอาให้เบิ่ง อู้เห็นป่ะจ๊ะ นี่ นี่ นั่นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ บ้านหลังนั้น แล้วก็อ้อมมา อ้อมมา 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 เนี่ยจ้ะ แล้วก็ เดินกลับ นะจ๊ะ เพื่อนยังถ่ายรูปอยู่นู้นเลยทุกคน หมู่ หมู่ข่อยยังถ่ายรูปอยู่พุ่นนะ <laughs> ได้ หลายร้อยรูปแล้วมั้งแต่ละคน ถ่ายรูปกัน โอเคนะคะทุกคน ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้า กะบ่มีหยังหลาย มื้อนี้กะมาเที่ยวกับเอาวิวงามๆมาให้เบิ่งจ้าทุกคน นี่จ้า โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ สวัสดีค่ะ